Next 88 Future of iGaming Revolution สมัครวันนี้รับฟรี 300 บาท
สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่channel iNat94 นะครับผมเปิดแพ็ค day นะครับผมนี่นะครับผมสำหรับ Team of the Week อาทิตย์เทพ มึงไม่ใส่สัก 1 ตัว 2 ตัวแบบเอามาใส่แบบเอาพี่โดมาใส่อะไรเงี้ยมึงไม่อยากได้ตังค์เหรอครับถามจริงๆ EA มึงไม่อยากได้ตังค์เหรอวะ สำหรับ Team of the Week อาทิตย์นี้นะครับผมมี Stand Out Player ก็คือไอ้ นี้ใช่ป่ะเนี่ยเจ้าคันเซโลนะครับผม แพงสุดก็ไม่เกิน 200,000นะสำหรับ Team of the Week อาทิตย์นี้ อาริอันโดรโกเมส87 นะ 87 2 ตัว เฮ้ย 87 3 ตัว ดิมาเรียด้วยครับผม อังเฮลดิมาเรียตัวละ100,000แต่ 2 ดาว weak foot เบนเซม่านี่ตัว 50,000ครับ สำหรับคริม มหาเทพ เบนเซม่านะ แต่ควาเกลล่าไม่แพง เนี่ย โอ้โห inform อาทิตย์นี้แบบ สุดยอดเจ๋งมาก ๆ ครับผมเจ๋งมาก ๆ ตัว 20,000กเรโรฮิมิเนสน่าจะแพงอยู่นะ ตัว 50,000ถือว่าไม่แพงว่ะ 50,000 สเมโดเนี่ย เมื่อวานไม่มีขายครับ มันบอกขอคันเซโลครับ ผมจัดให้ได้ครับคันเซโลอะ เบนเซม่าไปเด้ คลิมเดอะดรีมเบนเซม่าไป ขาดอีกหนึ่ง rate เองครับ โอ้โห composure มันน้อยก็สมจริงครับ ไอ้เหี้ยไอ้หมอนี่หน้าโกนี่พลาดบ่อยมากนะ6 ฟุต 1ปีที่แล้ว6 ฟุต 2สวยงาม อีกหนึ่งตัวไหม โอ้โหอักปอมครับ เฮ้ย แพ็คโอเคอยู่ แพ็คโอเคอยู่นะครับ ได้เบนเซม่ากับ 84โพเซนเนี่ย อะไรก็ไม่รู้ครับแพ็คแรก มันมีแค่สอง maker แค่นั้นนะ rare maker rare maker สอง rare maker มัน บอกแล้ว บอกแล้ว เอาแท่นกากๆไปบ้าง83 84ว่า84ครับผมโลเพส go rare mega pack 55,000ครับ อ้อบอกเอาไอ้เหี้ย บอกเอาเนี่ย inform ฝรั่งเศสเป็นเซม่าอีกแล้วครับผม นึกว่าเอ็มบัปเป้ เบนเซม่าอีกแล้วครับคาริม โอ้โห สุดยอด สุดยอดคาริมเบนเซม่านึกว่าเอ็มบัปเป้กองหน้า ฝรั่งเศสครับ แต่มันออกจากแพ็คไปแล้ว มา อันนี้จะได้ 87 ให้เราดูหรือเปล่านะครับผมสำหรับโปรไฟล์ของน้องโอ เมื่อกี้เบนเซม่าดีสุดอุ้ย วับวับอู้นี่ไง มัน give out อยู่นะครับผม Team of the Week กากๆแต่มันก็ give out อยู่นะ 2 ดาว weak foot 5 ดาว skill แล้วมันเป็นอย่างกับมันเก่งอะคอต้า 87ไม่ได้อีกวะไอ้เหี้ยนี่มาทุกครั้งเลยครับ อักปอมนี่ตัวเราต้องระวังนะครับผมสำหรับอักปอมอันนี้ต้อง walk out แพ็ค 50,000 ครับผม โอ้มีแค่ 88,000 เอง อู้ yes yes baby โอ้ inform อ่ะ โอ้นึกว่าโกเมส โอ้โหผมนึกว่าโกเมสครับ เฮีย ถ้าโกเมส 200,000 เลยใช่ปะ โอ้โหผมลืมไม่หานี่เลยบานีเทส ลาฟาเอลบานีเทสครับมึงไม่ใช่ manager ของนิวคาสเซิลนะเกือบแล้ว เกือบ 200,000 ละเกือบรวย 200,000 ครับบานีเทสผมรู้ว่าอาร์เจนตินามี1ตัวนะ โอ้ yes รวยขึ้น รวยขึ้น มา อันนี้ของตอนะผม3ช่องมันจบไวเกินจบไวเกินแต่ใครแพงกว่านี้น่าจะดอนนารูมานะ ดอนนารูมา อันนี้ดี เชลซีป่ะ จวนจอร์แดนนี่มี3แพ็คจะ walk out หรือเปล่า yes แพ็คแรกเอาเลยครับ inform โอ้มึงอีกแล้ว ทำไมไม่เป็นโกเมสวะมึงอีกแล้วอ่ะอาร์เจนตินาผมอยากให้มันเป็นกองหน้าเพราะมันแพงกว่าเยอะครับมันเป็นตัวโชว์แหละคล้ายๆอาทิตย์ที่แล้วคือเรียกว่าอะไรคอเชลนี่นึกว่าเราจะได้เอ็มบัปเป้จะได้10,000คืนจากนี้ป่ะขอ10,000คืนจากนี้ครับ นี่ขอต่ำๆแล้วนะแพ็ค 50,000 ครับ yes เอ้ยมันเอามันกิฟจริงครับ โอ้โห no what the fuck มัน give out ไอ้เหี้ยนี่ครับ ไอ้บานิเตสเนี่ย นี่ give out เยอะไปแล้วครับ What the hell 3ตัวแล้วครับมัน give out แต่ give out จริงมัน give out บานิเทสเยอะเกินไปเอ ตัวดีๆครับตัวดีๆ โอเคครับกูจบเลยครับกูจบเลยครับแพ็คแรกมาอย่างนี้ผมว่าผมจบเลยดีกว่านะครับมันมาอย่างเงี้ยผมแพ็คแรกเนี่ยไอ้เหี้ย ไอ้หำดาร่าโอ้โห คือจริงๆแพ็คแรกของผมที่ผมเปิดนะโปรไฟล์บัคใช่ป่ะแต่แพ็คแรกของผมมันจะดีตลอดเลยนะแล้วก็ส่งแพ็คหลังสุดท้ายมันจะกากครับ The fuck อู้ฮิมิเนส โอเค ฮิมิเนสครับนึกว่าตัวกากๆมาหมดฮิมิเนสโอเคอยู่นะจะได้87สักหนึ่งตัวป่ะวะดิมาเรียโกเมสเจ้าคันเซโลแล้วก็เปนเซม่าครับขอ4ตัวนี้ ใครก็ได้ใน4ตัวนี้ EA อย่า troll ผม ปุ๊บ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  จบเลยครับบานิเทสมึงหลอนกูเยอะไปแล้วครับมันหลอนผมเยอะไปแล้ว มา โอ้โห โอ้ no ฝรั่งเศส เป็นเซม่า yes 50,000เอาอยู่ครับ คาริมเบนเซม่าอันนี้จากแพ็ค Division Rival ผมนะ อันนี้แพ็ค Division Rival นะครับผม เยสเคถ้าผมเลือกเอา coin ได้แค่ 40,000 อันนี้ผมเลือกเอาอันนี้ได้แพ็คมาได้ 50,000 คืนแล้ว ซูเล่ ซูเล่ซูเล่โอเคสุดท้ายแล้วครับแพ็คละ100,000อย่าบดีเทส yes มัน give อยู่นะมัน give อยู่ต้องยอมนะว่ามัน give เอาอยู่ oh no R C C B ถ้าอย่างนี้ผมเอาบดีเทสดีกว่านะมันจะมี rate สูงๆให้ผมป่ะเมื่อกี้ผมเปิด inform แต่มีโลลีส88อยู่ในแพ็คอยู่ไง มันจะเอาตัว inform มาโชว์ครับมีอะไรแถมป่ะผมขอแถมหน่อยดิ โอ้โหบัสตอสแถมไปให้ไงนี่ไงครับโอเคครับผมพี่ๆน้องๆเดี๋ยวไว้เจอกันแล้วกันนะผมขอบคุณมาก